สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนึ่งจักรวาลพาลูกกลับสลัม นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมนักดนตรีชื่อดังและกรรมการขวัญใจแฟนๆต้องบอกเลยว่าความสามารถของเขาไม่เป็นสองรองใครแต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้นไม่ง่ายเลยเพราะเขานั้นเติบโตมาจากครอบครัวที่มีฐานะไม่ได้ดีนักและอาศัยอยู่ในย่านชุมชนแออัดหรือที่รู้จักกันในชื่อของสลัมคลองเตยจนกระทั่งมามีชื่อเสียงโด่งดังอย่างทุกวันนี้และชีวิตปัจจุบันหนึ่งจักรวาลภายหลังจากมีครอบครัวแต่งงานกับภรรยาและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนนั่นคือน้องมินมินในวันนี้ฐานะดีขึ้นและสามารถส่งเสียเลี้ยงดูทายาทของเขาได้แล้วนั้นก็ไม่ลืมที่จะเล่าช่วงเวลายากเย็นแสนลำบากของพ่อในวัยยังเล็กซึ่งล่าสุดหนึ่งจักรวาลก็ได้พาครอบครัวกลับไปเยี่ยมชีวิตเก่าที่สลัมคลองเตยพร้อมเผยว่าชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกทางเดินชีวิตที่ดีได้หนูเกิดมาในวันที่ป๊ากับแม่จ๋ามีให้หนูครบทุกสิ่งและอยากให้หนูมีการศึกษามีความรู้ที่ดีแต่หนูรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะมีวันนี้ป๊าผ่านอะไรมาบ้างวันนี้พาหนูมาดูบ้านหลังแรกที่ป๊าอยู่ตั้งแต่เกิดสลัมคลองเตยซึ่งมันถูกรื้อไปนานแล้วแต่ยังมีร่องรอยของคลองน้ำเสียและสะพานข้ามอยู่ในตอนยังเล็กป๊าเก็บของเล่นเก่าๆที่ลอยมาจากคลองนี้และรู้จักเสียงดนตรีจากคนปู่ของหนูที่ร้องเพลงให้ฟังทุกวันกับเครื่องดนตรีของป๊าจานชามแก้วน้ำตะเกียบที่เอามาเคาะเป็นเสียงและจังหวะตามประสาเพราะบ้านเราไม่มีตังพอที่จะซื้อของเล่นหรือเครื่องดนตรีพออายุ10 ขวบก็ถูกย้ายมาอยู่ที่แฟลตท่าเรือคลองเตยป๊ามีคีย์บอร์ดตัวเล็กๆอยู่หนึ่งตัวที่คุณปู่ซื้อให้มีวงดนตรีเล็กๆชื่อว่าหนึ่งสยามรับเล่นงานทั่วไปแถวๆนั้นวันไหนไม่มีงานเล่นจะไปเก็บขวดเศษเหล็กลังกระดาษหนังสือพิมพ์มาชั่งกิโลขายเพื่อเอาตังไปซื้อขนมการเล่นและซ้อมดนตรีของป๊าคือการไปแอบดูคนอื่นเล่นบ่อยๆแล้วจำมาซ้อมเองฟังเพลงแกะเพลงเยอะๆจากเทปคาสเซ็ตซึ่งมันอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ถือเป็นบทเรียนซึ่งต้องซ้อมเยอะฟังเยอะกว่าคนอื่นเพราะเราไม่มีตังเรียนดนตรีป๊ามีความสุขและภูมิใจทุกครั้งที่ได้บอกทุกคนว่าป๊าคือคนที่เติบโตมาจากสลัมคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันเดียวคืออยากเป็นนักดนตรีที่ดีและมีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่าให้หนูฟังจำไว้ว่าทุกสาขาอาชีพถ้าอยากเก่งกว่าคนอื่นก็ต้องขยันและเรียนรู้มากกว่าคนอื่นจงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและอย่าดูถูกใครการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ